อ๋อที่เมื่อวานมาที่บอกโทรมาตอน
ไม่ โทรมาใช่โทรมาถามอยู่แล้วก็ถามพิมพ์มาถามว่า
อ๋อ
ปิดเช้าเปิดกี่โมงเย็นปิดกี่โมง
โอเค อ๋อระบายความในใจก่อนแล้วมาจากไหนเนี่ย
คือว่า
มาจากไหน
ลาดกระบังพี่
ลาดกระบังอ่ะมาว่า
ผมจะเมียบังคับให้ซื้อ6 Pro Max พี่
<laughs> เมียบังคับ เฮ้ยมันก็ต้องยอมเมียวะ
แต่ผมคุยกับพี่ไปแล้วบอกว่าเขาจะวางดาวเท่าไหร่
แบบเนี้ยเหรอไม่ต้องเอากระดาษนี้ก็ได้เอาเป็นมือถือก็ได้ครับคือมันเป็นอย่างเงี้ยมีหัวบริษัทมีอะไรเงี้ยผมก็อย่างเงี้ยคือใช้ได้แล้วครับ
ครับ
อ่าอ๋อ ผมเห็นแล้วอาจจะต้องมีวางดาวสัก2-3 พันเนาะ
นี่ครับนี่ครับ
อ่า จริงๆแล้ว16 Pro หรืออะไรไม่เอาเหรอมันก็ไม่อันนั้นฟรีดาวน์แล้วนะ
ผมว่าเนี่ย
เออทำไมไม่เอา Pro อ่ะ
พี่เขา ไม่ใช่พี่เขาแนะนำน้อยไปหน่อย
อ๋อโอเคโอเคผมดูดีลให้
ผมก็เลยรอ
รอเจอผมรอเจอผมได้พอดีผมตอนเช้าไปโยคะมา
พี่จะเอาแบบไหนเอาแบบไหน ก็อยากได้ส่งไปไหมพี่ตามนั้น
โอเคถ้า Pro ฟรีนะแต่ถ้า Pro Max เพิ่ม2-3 พันอ่ะโอเค ของเก่าใช้โนเกีย <laughs> ยังใช้โนเกียอยู่วะ
อย่างน้อยอย่างนั้นก่อน
ฮะทะเลทรายไม่เลือกสีเลยเหรอ
เลือกไหม
ฮะอันนี้ขาวดำธรรมชาติทะเลทรายสี่สีมันมีทั้งหมดสี่สีครับมีทุกสีครับ ยิ้ม <laughs> ไป16 Pro Max มาแกะเลย จะกลับบ้าน
ดูถูกต้อง
<laughs> จะกลับบ้าน มาใครแกะ ไม่เอาเหรอแย่งกันไม่เอาเหรอ Apple ID ก็ยังไม่มีเนาะยังไม่เคยมี Apple ID เนาะ iPhone เครื่องแรกด้วย โอ้ อันนี้อยู่ที่ไหนพนมเหรอ
บริษัทแม่อยู่พนมแต่ผมอยู่หน่วยลาดกระบัง
อ๋ออยู่ลาดกระบังครับผม มายกเลย เดี๋ยวทำ Apple ID ให้ว้าว ดีใจด้วยนะครับ16 Pro Max ไปสุดแล้วนะ
นั่นไงเดี๋ยวนี่กูจะกลับบ้าน
ก็จะกลับบ้าน โอเคมาอันนี้คือแบบประชาชนก่อนครับผม